โมมากิน ชาแนล
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตำบลบ้านกร่างค่ะอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะวันนี้จะพามาร้านอาหารตามสั่งนะคะที่ขายมานานกว่า10 ปีนะคะแล้วก็โอ้โหลูกค้าเขาเยอะตลอดเวลาเลยนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะเริ่มต้นแค่30 บาทเองค่ะนั่นก็คือร้านคุณยายเยานะคะขายอาหารตามสั่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะบรรยากาศแบบบ้านๆเลยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะนี่อันนี้ก็เป็นใต้ต้น เขาเรียกว่าต้นอะไรอ่ะช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ
120ค่ะ
สวัสดีค่ะยายเยาสวัสดีค่ะ มาดูผัดกะเพราทะเลนะคะ โมเห็นเขารีวิวนะร้านนี้เขาบอกว่าอร่อยคุ้มราคาไม่แพงนะคะแล้วก็ขายมานานแล้วด้วยค่ะ
กะเพราไม่เปื่อยสอง
โอ้แบบนี้กล่องเท่าไหร่อะจ๊ะ
35ครับ
35เขาบอกเอาบวกกากหมูใช่ไหมจ๊ะ
<laughs>
หรือว่าใส่ให้ไปเลย
ใส่อยู่เลยครับ
ใส่ให้ไปเลย
ทุกเมนูเลยเหรอคะคุณยาย
ก็ไม่ทุกก็ส่วนมากถ้าขอก็ใส่
อ๋อถ้าขอก็ใส่นะจ๊ะ
ถ้าหมดแล้วอด
หมดแล้วอด <laughs> โอ้จะทันโมไหมคะเนี่ย
กะเพราไม่เปื่อยสอง
หมดแล้วอด
<laughs> หมดแล้วอดนะคะ7 โมงเช้าถึงบ่าย 3นะคะแล้วก็หยุดทุกวันหวยออกแล้วก็หลังหวยออก อันนี้กะเพราอะไรจ๊ะ
เขาเนื้อเปื่อย
โอ้ นี่เขาใส่กากหมูด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่
นี่เดี๋ยวหมูหมักสอง 20 สองถุง
น่าทาน ดูด้วยค่ะ นี่ ทำไวนะจ๊ะเนี่ย
ไม่ใช่พักให้
นี่
เออน้องผม
ราคาเริ่มต้น 30 บาทนะคะ ทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวค่ะ ที่นี่เขาขายอาหารตามสั่งหมูไก่ เนื้อเปื่อยนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวก็เป็นเนื้อเปื่อยต้มยำน้ำตก เย็นตาโฟนะคะ ลูกค้าก็ เยอะเลยนะจ๊ะ นี่ขนาดใกล้บ่าย 3แล้วนะ ลูกค้ายังเยอะอยู่เลยค่ะ
เปื่อยหมดจ้า ไก่ก็หมด เอาหมู
ครับแป๊บนึง
แล้วก็กะเพราข้าวมันไก่
65ใช่ไหม นี่เนาะ ไวๆรวมทำ
ผักที่เห็นก็จะเป็นถั่วงอกผักบุ้งนะคะ
นี่ไวรวม
ขายมา 40 ปีแล้วนะคะ
รวมคือการพูดรวม
นี่ค่ะ นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวมาม่า มีไส้หมูนะคะ หมูรวมข้างใน รวมทุกสิ่งอย่าง everything
ก็จับเส้นรวมนี่มันแมวเลือด
ชึบต่อ เนี่ยพริกไทยนะคะ
เอาใส่ เครื่องใน
มีใครของตัวอยู่
ขออนุญาตนะครับ โชว์นิดนึงนะ ขอบคุณครับ พุ่มไม้สีเหลืองสวยมากๆเลยนะคะ มีปลูกต้นไม้สวนครัวต้นกล้วยนะคะ จุดนี้ก็เป็นจุดบริการน้ำดื่มฟรีนะคะ
120นะ
ถ้าเวลาเรามานะคะ เราก็สั่งเมนูทางด้านนี้นะคะ เขาก็จะจดนะคะ ทางแม่ค้าเขาก็จะจดให้ว่าเรารับอะไรบ้างนะคะ
เรื่องนี้กันเลย
ใส่พริกใส่ เครื่องปรุงไปก่อนนะคะคือร้านนี้เขาใส่เครื่องปรุงไปก่อนนะจ๊ะ หมูแดงบวกกุ้งมาและจ้า อ๋อมีกากหมูให้ด้วยใส่กากหมูนะคะ นี่ค่ะ คุณยายอายุ66นะคะ
เครื่องในคนกุ้งนะ
เดี๋ยวเรามาดูกะเพรา กุ้งบวกเครื่องในใกล้ๆเขาก็เริ่มจากเท
เรารวมให้เลย
น้ำมันนะคะเหมือนเป็นน้ำมันหมูแล้วก็มีกระเทียมนิดๆแล้วก็ใส่พริกสดไปนะคะ
กะเพรารวมไหม
กะเพราเครื่องในคนกุ้งเครื่องในไก่
เครื่องในบวกกุ้งค่ะคุณยายขา ใส่เครื่องในมาแล้วจ้า
เป็นไก่
เป็นเครื่องในไก่นะคะ
เครื่องในคนกุ้งเครื่องในเครื่องไก่ไม่เอา
<laughs>
ไม่ค่อยดีเหมือนกัน
ตามด้วยซอสนะคะน้ำปลา จ้ะ ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ น้ำซุปค่ะ
ข้าวหมูแดงกุ้ง
คุณยายก็ไปหยิบกุ้งนะคะ คือกุ้งที่ใส่ก็คือลวกก่อนใช่ไหมคะ ลวกก่อนนะจ๊ะ
โอ้เหม็นคาว
อ๋อกลัวจะเหม็นคาวนะคะก็คือการลวกนี่ทำให้แบบลดกลิ่นคาวไปนะคะ ซีอิ๊วดำนิดนึงจ้า อันนี้เป็นอะไรน้ำมันหอยนะจ๊ะ อันนู้นอะไรอ่ะน้ำตกเหรอจ๊ะ อ๋อทำน้ำตกนะคะตรงนี้ ใส่เลือดใส่น้ำซุปไปนะคะ ใส่กะเพราจ้า ใส่กุ้ง ว้าว ชามนี้กี่บาทคะคุณยาย
35
35 บาทเองนะ มีกุ้งด้วย มาแล้วค่ะ ว้าว น่าทานมากค่ะเดียว
เซตต่อไปนะ
น้ำมันหอยจ้า ซีอิ๊วดำ ทำเก่งนะเนี่ย กะเพราจ้า โอเค น่าทานมากค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ ลูกค้าที่มาทานนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมนี้กันก่อนเลย โมอยากกินอ่ะ เป็นเกาเหลารวมนะคะ นี่ ให้มาเยอะเลย นี่ค่ะ มีกากหมู มีหมูหมัก เครื่องในนะคะ มีไส้ มีอะไรนะคะ เดี๋ยวขอคนนิดนึง เขาทำมาได้น่าทานมากๆค่ะ สีเข้มข้นเลยเชียว รสชาตินัวๆหอมๆ อร่อยค่ะอันนี้ ใช้ได้เลย ขอกินไส้ก่อนเห็นไส้แบบ มันน่าจะนุ่มอ่ะ ดูดิ ชามนี้35สุดยอดค่ะทุกคนค่ะ น้ำซุป ดูเขาให้กระดูกมาดิกับน้ำซุปอ่ะ ดูดิ น้ำซุปกระดูกก็กินได้นะเนี่ย ดูดิ กะเพราร้านนี้นะคะ โมชอบมากๆเลย เขามีความกลิ่นหอมกะเพราแล้วก็กลิ่นหอมกระทะนะคะ คือไฟแรงอะค่ะ แล้วก็ทำมาได้แบบรสชาติเข้ากันมากเลยค่ะ หอมพริกหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร้านนี้ดีนะคะ เครื่องในเขาก็ไม่เหม็นคาวเลย แล้วก็วัตถุดิบสดค่ะ น้ำซุปหวานนิดเค็มหน่อยกำลังดีเลยค่ะหอม เข้ากันมากเลยอ่ะคือถ้ามาร้านนี้สั่งกะเพรานะเลิศ อืม อันนี้เป็นขนาดกุ้งนะคะ กินเครื่องในอร่อยเลยอ่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวโมขอตัวกินก่อนนะคะยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย